สวัสดีค่ะทุกคนเรามารีวิวตู้กดน้ำแบงค์นี้จะหยอดยังไง นี่เหรอ ใส่ข้างในเนี่ยเหรอ
ใช่ เห็นไหมเดี๋ยวมันจะดูดให้
อ่ะ ฟืดเออเฮ้ย ตัวนี้กินเงินเงิน
สัก
เดี๋ยวนะวีเอานี้ใช่ไหมคะ
ใช่อึเอาอันนี้ก่อน
นี่เหรอเอสเหรอหรือโค้ก
เอาเอส
ถ้ากินเอสกับเป๊ปซี่ดีกว่า
เอาไหนได้แต่ลูกเลยลูกชอบอะไรเลือกเลย
เอานี่
อ่ะ กดกดเลย
กด
อ่ะ
อ่ารับ
อุ้ย
เอาแผ่นตังค์ให้ด้วยพ่อน่ะ
เงินทอน
อ่ะเดี๋ยวแม่จะกดแม่จะเอาโค้กไหนขอดูหน่อย
เอาใส่เหรียญแบงค์ไปอีก
ให้เหรียญมาด้วย
อ่ะออกมาก่อนเอาออกมา
ทอนมาเท่าไหร่ ทอนมาเจ็ดบาท
เก้าบาท
ทอนมาเจ็ดบาท
เจ็ดเหรอ
ห้าหกเจ็ดแปดเอ้ยทอนมาแปดบาท อ๋อห้องของนิวอิวเป็นสิบเอ็ดบาทไง
ใช่
ทอนมาห้าหกเจ็ดแปดเก้าทอนมาเก้าบาท
เก้าบาท อันนี้ของแม่ต้องหยอดใหม่แบงค์
เก้าบาท แม่ขอเอาเหรอ อ่ะพ่อกินอะไรปะ
เอาแบงค์
หยอดอีกเถอะทุกคน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหยอดอีกทีหนึ่ง
แม่เอาอันนี้ค่ะ เอาโค้กนะคะทุกคนเย็นๆ โอเค
อ่าทำทอนตังค์แล้ว
เอาตังค์อีกตังค์อีก
เอามา เย็นไหมเย็นไหม
เย็น
มาโอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยทุกคนนี่พ่อเอาอะไร
เอาเป๊ปซี่สิบสามบาท
อ่ะ ไป
ที่มันทอกี่อัน
เอ้ย
อยู่เท้าแม่
พี่หยิบตังค์ให้หน่อย
สิบสาม
มีตังค์อ๋ออันนี้เดี๋ยวหนูดูเหรียญให้พ่อแม่รับเลย
อ่ะหยอดหยอดเอามาหยอดนี่มาหยอดนี่บาทหนึงหยอดไป ไม่มีทอนหรอก
เอาอะไรอะกด
เป๊ปซี่
ปึ๊บ โอ้โห
ให้ตังค์อีก เออตังค์มาตั้งหลาย
นี่ออกจาก นี่ลงจากลุงบ้านลุงลุงกับป้ายังไม่กลับบ้านไงยังอยากจะพากัน
เดี๋ยวพ่อหนูเย็นหนูเย็นแขนเลย
กดรีวิวกดน้ำชน
ได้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 
รอพ่อก่อน เชียร์เร็วๆชนหนึ่งสองสามเชียร์ไปบ๊ายบายกันค่ะ
บ๊ายบาย
ดีๆ
บ๊ายบาย
เสียตังค์ปล่อยมา
เก็บแล้วเหรอ เย็นเจี๊ยบเลยทุกคน
โอ้เย็นแขน
นี่นี่ใต้ นี่นี่ใต้ตึก ใต้ตึก
นั่นไงจอดนั่นน่ะรถเรา
ใต้ตึกหอลุงอะเนี่ย ไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ